เอาถอยถอยโอ้ถอยก่อน
นี่การดวลสไน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงหัวหรอก
คนนี้ใครเนี่ยโอเวอร์ลูนะ
มาด้วยนะ
โอเวอร์ลูนกับใครวะ
เลียว
โอเวอร์ลูนกับลีโอนะครับ
เอานับดิเฮ้ย มึงจะเงียบกันทำไมอ่ะ
นับสามนะสามสองหนึ่ง รับรับเลย <laughs> นัดเดียวพอ
ยิงแล้ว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 ไม่โดน
ส่งหมูไม่เชื่ออีก
ยิงแล้วไม่โดนไม่โดน
คนต่อไปครับใครครับ คนต่อไปใครไปเลยครับ
เฮ้ย
บอกบอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย ใครอ่ะคนนั้นใครใครจะเอา เอานะสามสองหนึ่ง
เฮ้ยมันมีตัววิ่งมากับกูมันจะไปเก็บ
ไอคนที่ไม่ไม่ได้รับกันไปช่วยเพื่อนก่อน
เดี๋ยวมันวิ่งตามมาแล้ว
โอ้โหโอเวอร์ลูน โอเวอร์ลูนอีกแล้วครับ เก็บไปสองศพครับผม หักถุยกับใครครับฝั่งนู้นอ่ะ ลีโอครับผม เมื่อพร้อมแล้วครับนับสามสองหนึ่งยิงครับ
ยิงครับรอครับ
โดนไปแล้วครับขากถุยโดนไปหนึ่งนัดครับ สองนัดแล้ว อุ้ยขากถุยโดนไปที่อกซ้าย
น้ำ
คนนี้ใครอ่ะ
น้ำ
โอเคสามสองหนึ่งยิงครับผม
เอ็มพีมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปยังไม่โดนเลยโอ้โหนัดเดียวจอยครับโดนไปที่อกซ้ายเหมือนเดิมครับผม
เอามามาเร็ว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 
ลีโอครับผมลีโอมาครับช่วงนี้ฮอตครับผม
เอาเร็วเร็วไอเอฟใช่ไหมนับอ่านะ
User left your channel.
นับเร็วนับ นับเร็ว
ส่งหมูไว้ให้เชือด
ส่งหมูไปให้ลีโอเชือดอีกครับ
นับเร็ว
ใครครับคนนี้ใครเนี่ย
เฟล
อ้าวเฟล ใครไม่เกี่ยวถอยครับ เอานะพร้อมยังเนี่ย เอามันมีสองตัว เอาคนไหนเนี่ย เอาสามสองหนึ่งยิง โอ้ยโดนไปแล้วนัดแรก โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับ
โอ้
เขาล้มแชมป์แล้วครับผม
เออใครจะรักอ่ะ
โอ้โหเขาล้มแชมป์ครับ
ฟังกูนะดัง
รางวัลครับรางวัล ไอ้นับไอ้นับไปไหนวะ
ดังแก๊กเลยเหี้ย ไอ้กู ดังแก๊กเลยเหี้ยกระสุนหมด เออกูเลือกแล้วไอ้พ่อพ่อ มาช่วยกูด้วยนะมึงได้น่ะ
กูแสบตา
เอา
เว้ยดังแก๊กไอ้เหี้ย
มามา ต่อยคนนี้ว่ะ
เอ็ม ซี King นะครับกับเวล
นี่กูมาไป
เอายัง เอ็ม ซี King พร้อมยัง สามสองหนึ่งยิงครับผม โอ้ยยิงกันอย่างดุเดือด ยังไม่มีใครโดนใครครับโดนครับนัดเดียวครับไปที่กลางขม่อม
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
จบแล้วเฮียจบแล้ว
แล้วตายกลางอากาศ
กูกู
โดนไหมนะครับเอ็มซี King
ทีใคร เจ้า
ครับเราจะแอบโด แอบโดอะไรดี
เว้ยเฮียแมนอะไก่
เออกูก็ได้นะไอ้สัตว์
เราจะแอบโด ดีเอ็กซ์ ครับ
มาเลยดีกว่าสัตว์ถอดกรอบ
เฮ้ยใครจะยิงบอกชื่อด้วยขักถุย
เอายัง
ขักถุยครับ
นับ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 
สามสองหนึ่งยิง
กูนอนอยู่อย่า
อุ้ยโดนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่า
อุ้ยเลยหัวไปนิดนึง
เหลือนัดเดียว
จับ มา
อุ้ยนัดสุดท้าย
นัดสุดท้าย
นัดสุดท้ายครับผม เหลือนัดเดียวแล้วนัดสุดท้ายสุดยอดมากคนนี้